ไปตรวจว่าท้องหรือเปล่า
โอเค
ก็คือถุง น้ำคร่ำนะ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ นี่ทุกคนเรากำลังจะพาโมจิไปไหนพี่แก้ว
ไปตรวจว่าท้องหรือเปล่า
โอเค นี่นะคะทุกคนแมวของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตน้องโมจินะตอนนี้นะคะโมจิก็ปีกว่าแล้วเกือบปีครึ่งแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือว่าท้องเขาใหญ่มากนะคะแล้วก็อ้วนขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันไปอัลตราซาวด์ดูกันว่าเขาเนี่ยจะมีน้องหรือเปล่าจะมีลูกหรือเปล่านะคะทุกคนโมจิ
น้องอยากออก
และตอนนี้โมจิใส่อยู่ในกระเป๋าครั้งแรกเลยนะคะปกติเขาไม่เคยอยู่นะทุกคนเวลาไปเที่ยวไหนเราก็จะปล่อยเขาอยู่บนรถแต่วันนี้เราซื้อกระเป๋ามาแล้วเนาะใช่ไหมคะโมจิโอ้โหโอ้โห น่ารักนะพี่เกลเนาะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกเลยค่ะ
ไป
ไปแล้วไปแล้วนี่นะโมจินั่งตรงกลางเลย พี่ว่าดูน้องดีนะน้องโอเคไหมโอเคไปเดี๋ยวไปคลินิกกันค่ะโมจิ
โอ้ย
แท้ตอนนี้โมจิถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอคิวเนาะ
ใช่แล้ว
เปิดให้หายใจหน่อยโอเค เฮ้ยจ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ก็จะอาจจะต้องดูคร่าวๆว่าดูน้องเขาค่อนข้างดิ้นนะเดี๋ยวน้องเขาเดี๋ยวแทงลงไป
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นถุงกลมๆนี่คือถุง น้ำคร่ำนะก็จะมีตัวน้องอยู่ข้างใน อ๋อ
ดูไม่ได้
โอเค
โอเคทุกคนเกลลี่เป็นไงคะ
โมจิท้องแล้ว
โมจิท้องมี 2-3 ตัวแต่ถ้าเกิดว่าจะแน่ใจก็ประมาณวันที่ 22 พฤษภานี้เนาะอีกเดือนนึงเดี๋ยวเรานัดตรวจกันอีกรอบนึงนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราเอาโมจิกลับบ้านกันพี่เกลดีใจไหม
ใช่ ใจ
ดีใจ โอเคโอเคไป
ทุกคนตอนนี้โมจิท้องแล้วก็เลยดีใจมากเลย
เราจะมีสมาชิกคนใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ถ้ามี 2-3 ตัวแล้วก็แบบว่าน่าจะสนุกสนานมากเลยบ้านเรา
ใช่
จะมีทั้งหมดรวมแบบ 4-5 ตัวอะไรประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะอัปเดตน้องโมจิเรื่อยๆนะถ้าใครชอบแมวนะคะก็อย่าลืมมากดติดตามช่องพวกเราเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตเยอะๆเลยนะคะ
5 ตัว ใช่แล้ว
โอเคสำหรับคลิปนี้เราขอดีใจกันก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย